สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคาดอกหนังจระเข้บริเวณขาเรียบ ลายเกล็ดมังกรมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีดีไซน์สวยเท่และทันสมัย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดีใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายและที่สำคัญน้องเอ๋ขายให้ถูกที่สุดอย่างแน่นอนพี่ๆขากระเป๋าหนังจระเข้แท้ทั้งสวยทั้งแข็งแรงคุ้มค่าต่อการใช้งาน และที่สำคัญเป็นกระเป๋าที่มีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและมีราคาสูงมากนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นที่สีดำค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋ให้ขนาดและราคานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ 9 นิ้ว ความกว้างด้านบนจะอยู่ที่ 13.5 นิ้วนะคะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ 7 นิ้ว ความหนาของกระเป๋าจะอยู่ที่ 3 นิ้ว พี่ๆขาราคาอย่างน้อยๆต้องมีแหละ 2,900 บาทต้องมี ถ้าเป็นขาเรียบลายเกล็ดมังกรที่น้องเอกเคยเห็นขึ้นห้างนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 12,000นะคะ ถ้าเป็นลายเกล็ดมังกรขึ้นห้างนี่ 12,000 อัพเลยค่ะ จากน้องเอกพิเศษมาก 1,690 บาท 1,690 บาท ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินนะคะ สามารถแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ อยากจะขอเลือกสีดำขอภาพเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชททัก LINE ได้เลยค่ะ 1,690 บาท คุณผู้หญิงก็ใช้ดี คุณผู้ชายก็ใช้ดีนะคะช่องใช้งานเยอะนะคะ ตัวนี้ด้านในเป็นกำมะหยี่สีดำนะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปด้านหน้าถึง 3 ช่องด้วยกัน เป็นช่องเล็กช่องน้อยเอาไว้ใส่ของชิ้นเล็กชิ้นน้อย ด้านหลังมีช่องซิปนะคะลำตัวเป็นหนังวัว สายกระเป๋าจะเป็นสายผ้าแล้วก็ คาดด้วยจระเข้ตรงกลางนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความทันสมัยนะคะ พี่ๆค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดีมากๆหนังสวยนะคะ คัดหนังสวยๆมาให้ แบบไม่มีรอยแผลไม่มีรอยต่อสู้ค่ะ คุ้มค่ามากสำหรับ งานหนังแท้ในราคานี้นะคะ พี่ๆค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะน้องเอ๋มีแค่ 2 สีเท่านั้น มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ทุกออเดอร์ยังมีของแถมให้เหมือนเดิม ของแถมช่วงนี้จะเป็นปลอกไฟแช็กหนังงูนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ขึ้นห้างอันละ1,000 กว่าบาท หายากมากทำยากมากและที่สำคัญเวลาถือเวลาใช้ออกมามันเท่มากเลยนะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นปลอกไฟแช็กหนังงู ถ้าพี่ๆท่านไหนกลัวไม่กล้าใช้ขอให้บอกนะคะน้องเอ๋จะจัดตัวอื่นให้นะคะ ตัวอื่นเนี่ยมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยมีไม่มาก ตอนนี้มีอันนี้มากที่สุดน้องเอ๋ก็จะแถมเป็นตัวนี้ให้นะคะ 1,690 บาท สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็สวยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็สีดำกับสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ใช้งานง่ายเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์เลยนะคะไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าสีไหนก็เข้าได้หมดเลยนะคะอ่ะสีน้ำตาลค่ะดูหนังนะคะคือหนังสวยมากหนังแบบที่คัดมาเนี่ยพี่ๆค่ะหนังเนี่ยไม่มีรอยต่อสู้เลยเป็นหนังสวยงานคุณภาพตัวนี้ค่าแรงจะสูง แล้วก็ค่าอะไหล่ก็จะสูงด้วยเพราะว่างานตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะถือว่าเป็นงานที่จุกจิกบอกเลยนะคะพี่ๆค่ะกระเป๋าใบไหนก็แล้วแต่มีช่องเยอะมีซิปเยอะเป็นงานที่จุกจิกมากช่างทั่วๆไปไม่ค่อยผลิตนะคะก็จะผลิตเป็นงานที่เรียบหรูนะคะงานพวกนี้จึงเป็นงานที่น้องเอ๋ไม่ได้มีบ่อยและก็ไม่ได้มีตลอดถ้าพี่ๆชื่นชอบทักมาได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ